82 ชนมพรรษามาบรรจบ ทวยราชนบนอบบาทองค์พระทรงศรี พระคุณทะล้นฟ้ามหานที สิริกิติ์ราชินีศรีแห่งไทย ทะทรงเป็นดั่งน้ำฟ้ามาโปรดลาด ย่างพระบาทเยี่ยมไปทั่วถิ่นที่ ตามเสด็จข้างกายองค์พระภูมิ ดำรงศักดิ์ราชินีศรีแผ่นดิน ทะเปรียบองค์เป็นดั่งป่ารักษาน้ำ ให้ฝนพรำฉ่ำชื้นทั่วผืนป่า โอบอุ้มน้ำสู่ลำธารแหล่งธารา เพื่อไพร่ฟ้าได้มีใช้ไม่ขาดแคลน เหล่าข้าราชกรมอุทยานขอมุ่งมั่น จักช่วยกันดูแลสุขลดทุกข์เข็ญ ทั้งประชาพนาภัยไทยร่มเย็น ถวายเป็นของขวัญแด่แม่แห่งไทย ขอถวายบังคมประนมไหว้ ถวายชัยพระมิ่งแม่แผ่ไพศาล เป็นดั่งร่มโพไซไทยยืนนาน ขอสำราญพระเกษมเปรมปรีดา 12 สิงหาเทวาปก พรรษาศกเจริญการผ่านสมัย เหล่าปวงข้ากรมอุทยานถวายชัย ทูลเทิดไท้องค์มหาราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16